สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมุลิตา ปดุกา รหัสนักศึกษา หกหกสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสาม จะมาอ่านหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภู เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ประกาศโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม เรื่องให้ใช้หลักสูตรโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อให้การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภู เขตหนึ่ง ได้สอดคล้องกับสภาพการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม สภาพแวดล้อม และความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เป็นการพัฒนาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของคนในชาติ ให้สามารถเพิ่มเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ทำให้ผู้เรียนมีศักยภาพในการแข่งขันและดำรงชีวิตอย่างสร้างสรรค์ในประชาคมโลกตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนั้นโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุมจึงได้ดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งของกระทรวงศึกษาธิการเรื่องให้ใช้มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และสาระภูมิศาสตร์ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และคำสั่งให้เปลี่ยนแปลงมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และสาระภูมิศาสตร์ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมทั้งประกาศเรื่องการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ทั้งนี้หลักสูตรโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุมได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงประกาศให้ใช้หลักสูตรโรงเรียนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ แปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประภาส นาวัน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และนายอนิรุทธ เขตสมุทร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม คำนำ กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศใช้มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และสาระภูมิศาสตร์ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตามคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการที่ สพฐ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ คำสั่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ สามสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้เปลี่ยนแปลงมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และคำสั่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ เก้าร้อย ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องยกเลิกมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดสาระที่สอง การออกแบบและเทคโนโลยี และสาระที่สาม เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ตามหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเปลี่ยนชื่อกลุ่มสาระการเรียนรู้ และให้คำสั่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ เก้าร้อยยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่อง การปรับปรุงโครงสร้างเวลาเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีคำสั่งให้โรงเรียนดำเนินการใช้หลักสูตรในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยให้ใช้ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและสี่ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป โดยกำหนดจุดหมายและมาตรฐานการเรียนรู้เป็นเป้าหมายและกรอบทิศทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีพัฒนาการเต็มตามศักยภาพ มีคุณภาพ และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายและเป้าหมายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาโดยปรับใช้มาตรฐานและตัวชี้วัดในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สาระภูมิศาสตร์ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และสาระการเรียนรู้การงานอาชีพตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง และชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และห้า อีกทั้งยังจัดทำรายวิชาเพิ่มเติมตามหลักสูตรการป้องกันทุจริต เพื่อเป็นแกนหลักในการจัดทำโครงสร้างและสาระ หลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือและมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรฉบับนี้ให้มีความสมบูรณ์และเหมาะสมต่อการ จัดการศึกษาในโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป สารบัญของหลักสูตรสถานศึกษาเล่มนี้นะคะ ก็จะมีความนำ วิสัยทัศน์โรงเรียน สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างหลักสูตรชั้นปี และโครงสร้างหลักสูตรชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก คำอธิบายรายวิชาพื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วิชาประวัติศาสตร์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ คำอธิบายรายวิชาเพิ่มเติม รายวิชาเพิ่มเติมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร รายวิชาเพิ่มเติมหน้าที่พลเมือง ป หนึ่ง ถึง ป หก รายวิชาต้านทุจริต คำอธิบายรายวิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียนลูกเสือ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เกณฑ์การจบหลักสูตร ภาคผนวก และคำสั่งต่างๆ ค่ะ วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา บุคลากรมีความเป็นมืออาชีพ สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ อยู่อย่างพอเพียง ดำรงไว้ซึ่งความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและนวัตกรรมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในการพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนด ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะสำคัญและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดังนี้ ซึ่งสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะคะ จะมี ห้า ประการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความสามารถในการสื่อสาร สอง ความสามารถในการคิด สาม ความสามารถในการแก้ปัญหา สี่ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และ ห้า ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีค่ะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ หลักสูตรโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ในฐานะเป็นพลเมืองไทยและพลโลกดังนี้ค่ะ หนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต สาม มีวินัย สี่ ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รักความเป็นไทย และ แปด มีจิตสาธารณะค่ะ โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างเวลาเรียน หลักสูตรโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำหนดโครงสร้างเวลาเรียนดังนี้ค่ะ ในตารางนี้นะคะ ก็จะมีกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรม เวลาเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาต่างๆค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้แรกนะคะ เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สองร้อย ชั่วโมง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก หนึ่งร้อย หกสิบ ชั่วโมง วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สองร้อย ชั่วโมง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะแบ่งออกเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือวิทยาการคำนวณ วิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่สาม หกสิบ ชั่วโมง ประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก แปดสิบ ชั่วโมง เทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณ ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่สาม ยี่สิบ ชั่วโมง ประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก สี่สิบ ชั่วโมงค่ะ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมจะแบ่งออกเป็นศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม เศรษฐศาสตร์ และภูมิศาสตร์ ประถมศึกทั้งทั้งหกระดับชั้นนะคะ ก็จะเรียน แปดสิบ ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ทั้ง หก ระดับชั้นจะเรียน สี่สิบ ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่สาม สี่สิบ ชั่วโมง ประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก แปดสิบ ชั่วโมงค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่สาม สี่สิบ ชั่วโมง และประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก แปดสิบ ชั่วโมงค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ทั้งหกระดับชั้นจะเรียน สี่สิบ ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่สาม หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก แปดสิบ ชั่วโมง รวมเวลาเรียนพื้นฐานค่ะ ทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบ ชั่วโมงค่ะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจะแบ่งออกเป็นแนะแนว ลูกเสือเนตรนารี ชุมนุม ส่งเสริมการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โดยจะเรียนทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง รายวิชาและกิจกรรมเพิ่มเติม แบ่งออกเป็นหน้าที่พลเมือง ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และต้านทุจริต ศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จะเรียน หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมง ประถมศึกษาปีที่สองและสาม เรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง และประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก แปดสิบ ชั่วโมง รวมเวลาเรียนทั้งหมดไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ชั่วโมงต่อปี หมายเหตุ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ จัดให้ผู้เรียนทุกระดับชั้น หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ คำอธิบายรายวิชาพื้นฐาน ค หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง คณิตศาสตร์ หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เวลา สองร้อย ชั่วโมง บอกจำนวนของสิ่งต่างๆ แสดงสิ่งต่างๆ ตามจำนวนที่กำหนด อ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แสดงจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งร้อย และ ศูนย์ เปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งร้อย และ ศูนย์ โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับ การเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งร้อย และ ศูนย์ ตั้งแต่ สามถึงห้า จำนวน การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์ แสดงการลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งร้อย และ ศูนย์ แสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาของการลบของจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งร้อย และ ศูนย์ การระบุจำนวนที่หายไปในรูปแบบในรูปในแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละหนึ่งและทีละสิบ โดยระบุรูปที่หายไปในแบบรูปที่ซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆ ในแต่ละชุดที่ซ้ำมีสองรูป การวัดและเปรียบเทียบความยาวเป็นเซนติเมตรและเมตร น้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด การจำแนกรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม วงรี ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวย การใช้ข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพ การและการหาคำตอบของโจทย์ปัญหา เมื่อกำหนดรูปหนึ่งรูปแทนหนึ่งหน่วย เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาพัฒนาทักษะกระบวนการในการคิดคำนวณ การแก้ปัญหา การให้เหตุผล และการสื่อความหมายความหมายทางคณิตศาสตร์ ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสร้างสรรค์ เห็นคุณค่าและมีเจตคติคติที่ดีต่อคณิตศาสตร์ สามารถทำงานได้อย่างเป็นระบบระเบียบรอบคอบ มีความรับผิดชอบ มีวิจารณญาณ และเชื่อมั่นในตนเอง รหัสตัวชี้วัด ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง ป หนึ่งทับสาม ป หนึ่งทับสี่ และ ป หนึ่งทับห้า ค หนึ่งจุดสอง ป หนึ่งทับหนึ่ง ค สองจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง และ ป หนึ่งทับสอง ค สองจุดสอง ป หนึ่งทับหนึ่ง ค สามจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง รวม ห้า มาตรฐาน สิบ ตัวชี้วัด ในหน้านี้นะคะจะเป็นคำอธิบายรายวิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กหนึ่งสองเก้าศูนย์หนึ่ง กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เวลา สี่สิบ ชั่วโมงค่ะ คำอธิบายรายวิชา อธิบายหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายได้ถูกต้อง ดูแลรักษาส่วนต่างๆของร่างกายทั้งของตนเอง และเพื่อให้ปลอดภัย การบอกอารมณ์ความรู้สึกของตนเอง เพื่อรับรู้ความรู้สึกของครู เพื่อนในห้องเรียน และสมาชิกในครอบครัว การยอมรับความแตกต่างด้านอารมณ์จิตใจของตนเองและเพื่อนๆค่ะ บอกอาชีพในชุมชน บอกความหมายผลการเรียนของตน ระบุวิชาที่มีผลการเรียนอยู่ในระดับดีและต้องปรับปรุง การแสดงพฤติกรรมที่แสดงถึงความมีเมตตา แบ่งปัน วิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของข้อมูล ข่าวสาร การควบคุมอารมณ์ของตนเอง และการใช้ภาษากริยาที่เหมาะสม ผลการเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายได้ถูกต้อง สอง ดูแลศึกษาส่วน ดูแลรักษาส่วนต่างๆของร่างกายทั้งของตนเอง และเพื่อให้ปลอดภัย สาม บอกอารมณ์ความรู้สึกของตน รับรู้อารมณ์ของครูและเพื่อนในห้องและสมาชิกในครอบครัว สี่ รับรู้อารมณ์ของตนเองและเพื่อน ห้า ยอมรับความแตกต่างด้านอารมณ์จิตใจของตนเองและเพื่อน หก บอกอาชีพในชุมชน เจ็ด บอกความหมายของผลการเรียนของตนเอง แปด ระบุวิชาที่มีผลการเรียนอยู่ในระดับดีและต้องปรับปรุง เก้า แสดงพฤติกรรมที่แสดงถึงความเมตตา แบ่งปันของกินของใช้ สิบ วิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของข้อมูลข่าวสารได้สมเหตุสมผล สิบเอ็ด ควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ สิบสอง การใช้ภาษาและกริยาที่เหมาะสมในการสื่อสาร รวมทั้งหมดเป็น สิบสอง ผลการเรียนรู้ค่ะ เกณฑ์การวัดและประเมินผลการเรียน หนึ่ง การตัดสินและให้ระดับการรายงานผลการเรียนนะคะ การตัดสินผลการเรียนในการตัดสินผลการเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้การอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนคุณลักษณะอันพึงประสงค์และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนั้นนะคะ ผู้สอนจะต้องคำนึงถึงการเรียนรู้ของผู้เรียนแต่ละคนเป็นหลัก และต้องเก็บข้อมูลของผู้เรียนทุกคนทุกด้านอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องในแต่ละภาคเรียน รวมทั้งสอนซ่อมเสริมผู้เรียนให้พัฒนาจนเต็มตามศักยภาพค่ะ ในระดับประถมศึกษานะคะ ผู้เรียนต้องมีเวลาเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของเวลาเรียนทั้งหมด จะต้องประเมินทุกตัวชี้วัดและผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด จะต้องได้รับการตัดสินผลการเรียนทุกรายวิชา ต้องได้รับการประเมินและมีผลการประเมินตามเกณฑ์ที่สถานศึกษา กำหนดในการอ่านคิดและเขียนคุณลักษณะอันพึงประสงค์และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะ การพิจารณาเลื่อนชั้นนะคะ ถ้าผู้เรียนมีข้อบกพร่องเล็กน้อยนะคะ สถานศึกษาก็จะเห็นว่าสามารถพัฒนาและสอนซ่อมได้นะคะ ให้อยู่ในดุลพินิจของสถานศึกษาที่จะผ่อนผันให้เลื่อนชั้นได้ แต่หากผู้เรียนไม่ผ่านรายวิชาจำนวนมากนะคะ และมีแนวโน้มในการที่จะเป็นปัญหา ต่อการเรียนในระดับที่สูงขึ้นนะคะ สถานศึกษาอาจจะตั้งคณะกรรมการพิจารณาให้เรียนซ้ำชั้นได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ให้คำนึงถึงวุฒิภาวะและความรู้ความสามารถของผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ ต่อมานะคะ การให้ระดับผลการเรียนนะคะ ระดับประถมศึกษานะคะ การตัดสินเพื่อให้ระดับผลการเรียนรายวิชาสถานศึกษาสามารถให้ระดับผลการเรียนหรือระดับคุณภาพการปฏิบัติของผู้เรียนเป็นระบบตัวเลข ระบบตัวอักษร ระบบร้อยละ และระบบใช้คำสำคัญสะท้อนมาตรฐานค่ะ การประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์นั้น ให้ระดับผลการประเมินเป็นดีเยี่ยม ดีและผ่านค่ะ การประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจะต้องพิจารณาทั้งเวลาการเข้าร่วมกิจกรรม การปฏิบัติกิจกรรม และผลงานของผู้เรียน และให้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นผ่านและไม่ผ่านค่ะ ต่อมานะคะ การรายงานผลการเรียน เป็นการสื่อสารให้ผู้ปกครองและผู้เรียนทราบความก้าวหน้าในการเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งสถานศึกษาจะต้องสรุปผลการประเมินและจะทำเอกสารรายงานให้ผู้ปกครองทราบเป็นระยะระยะ หรืออย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้งค่ะ การรายงานผลการเรียนสามารถรายงานเป็นระดับคุณภาพการปฏิบัติของผู้เรียนที่สะท้อนมาตรฐานการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ เกณฑ์การจบการศึกษา หลักสูตรการศึกษา หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดเกณฑ์กลางสำหรับการจบการศึกษาเป็นหนึ่งระดับคือ ระดับระดับประถมศึกษา ผู้เรียนรายวิชาพื้นฐานและรายวิชา กิจกรรมเพิ่มเติมตามโครงสร้างระยะเวลาเรียนที่หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนด จะต้องมีผลการประเมินรายวิชาพื้นฐาน เกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนจะต้องมีผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียนในระดับผ่านเกณฑ์ การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด จะต้องมีการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับผ่านเกณฑ์ จะต้องเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและมีผลการประเมินผ่านเกณฑ์ สำหรับการจบการศึกษาสำหรับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เช่น การศึกษาเฉพาะทาง การศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ การศึกษาทางเลือก การศึกษาสำหรับผู้ด้อยโอกาส การศึกษาตามอัธยาศัย ให้คณะกรรมการของสถานศึกษา เขตพื้นที่การศึกษา และผู้ที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักเกณฑ์ในแนวปฏิบัติ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะค่ะ จากการอ่านไปทั้งหมดนี้นะคะ เป็นหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุมนะคะ ขอบคุณค่ะ